สวัสดีครับทุกคน ถ้าคุณเป็นแฟนหนังบู๊หรือแค่ชอบหนังแอคชั่นมันสุดเข้มข้น คุณต้องดู The Perfect Weapon ปี1991ให้ได้เลยเชื่อผมเถอะ นี่คือหนังดีที่คนรักหนังบู๊ต้องดูสักครั้งก่อน อื่นขอพูดถึงพระเอกของเรื่องเจฟ สปีกแมนหน่อย ผู้ชายคนนี้เก่งมากค่ะตัวละครของเขาเจฟ แซนเดอร์สเป็นปรมาจารย์เคมโปคาราเต้และลีลาการต่อสู้ของเขานี่สุดยอดมาก ทักษะคาราเต้ของสปีกแมนนี่ของจริงเลย คุณจะเห็นว่าเขาเอาจริงมากมากๆไม่มีสตันท์แมนนะครับ เนื้อเรื่องอาจจะดูเรียบง่ายแต่นั่นแหละที่ทำให้มันน่าติดตาม เจฟ แซนเดอร์สกลับบ้านมาหาอาจารย์เก่า แต่กลับต้องเข้าไปพัวพันกับคดีอาชญากรรม และการคอร์รัปชัน นี่คือการต่อสู้ระหว่างธรรมะและอธรรม แต่ฉากต่อสู้นี่สุดยอดมาก ท่าทางการต่อสู้ดูสมจริงและเป็นธรรมชาติมาก หนึ่งในไฮไลท์ของเรื่องคือฉากต่อสู้ด้วยกระบองสองท่อน ถ้าคุณยังไม่เคยดูคุณต้องไม่พลาดฉากนี้ เจฟ สปีกแมนโชว์ทักษะการต่อสู้แบบจัดเต็ม และนี่คือหนึ่งในฉากที่ทำให้คุณลุ้นจนนั่งไม่ติด แต่นี่ไม่ใช่แค่หนังบู๊ธรรมดา หนังเรื่องนี้มีหัวใจคุณจะเอาใจช่วยเจฟ แซนเดอร์สให้ปราบเหล่าร้ายได้สำเร็จ และอย่าลืมเพลงประกอบดนตรีเข้ากับบรรยากาศของหนังได้อย่างลงตัว และเพิ่มความมั่นให้กับฉากต่อสู้ เป็นการผสมผสานระหว่างดนตรีร็อกและดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลา สิ่งที่ผมชอบใน The Perfect Weapon คือหนังเรื่องนี้ซื่อสัตย์ต่อจิตวิญญาณของศิลปะการต่อสู้ ไม่ใช่แค่ท่วงท่าสวยหรือเทคนิคพิเศษ แต่มันเกี่ยวกับวินัยเกียรติและการเดินทางของตัวละคร ความทุ่มเทของเจฟ สปีกแมนเห็นได้ชัดในทุกฉากทำให้หนังดูจริงใจและให้เกียรติวัฒนธรรมศิลปะการต่อสู้ ฉะนั้นถ้าคุณกำลังมองหาหนังบู๊ที่มีเนื้อเรื่องน่าสนใจตัวละครหลักที่แข็งแกร่ง และจิตวิญญาณของศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริง The Perfect Weapon คือคำตอบ หาป๊อปคอร์นมาดูได้เลย คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวหนังบู๊เรื่องใหม่ใดนะครับ และพบกันใหม่ ฝึกฝนกันต่อไปนะครับ